ให้ 9.3
9.3 การเงินความรัก สุขภาพร่างกายกุม
อาจารย์มั่นใจว่าดีมากหนุ่มเพราะอะไรรู้ไหมง่ายๆเลย คนเกิดลัคนาราศีกุมหรือเกิดราศีกุมมีดาวประจำตัวในหลักโหราศาสตร์คือดาวราหู
ครับ
เมื่อราหูมันแย่มาปีครึ่งแล้ว แล้วหลัง 30 มีนาคมมันจะยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วคนเกิดราศีกุมในเวลานี้นะ
อืม
เวลานี้เนี่ย มูเตลูหนักเลยตอนนี้
อ่า
เพราะดาวพฤษฎีโคจรเข้าทับเรือนชะตาตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนของปี 64 ไปถึง 8 เมษายนปี 65 จะร้ายมันก็มีเทพพฤษฎีคือคุณงามความดีบุญกุศลคุ้ม แล้วหลังจากวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไป
อืม
ดาวการเงินอยู่ในเรือนการเงินเด่นที่สุดในรอบ 12 ปี
อืม
แล้ววันที่ 30 มีนาคมดาวประจำตัวพลิกฟื้นจากร้ายสุดในรอบ18 ปี
อืม
พลิกฟื้นหนุ่ม ดีแล้วดีไม่เท่าไหร่หรอกเราไม่รู้สึกอะไร
เพราะดีอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดแย่สุดแล้วมาดีเป็นไง
โอ้มันก็สุดยอดสิ
ก็นี่ไงถึงให้ 9.3 อ่ะ
กลุ่มเนี่ยนะ 9.3 นะโอเคนะฮะต่อไปสุดท้ายครับ
ใช่ เดี๋ยวราศีกุมจะได้คู่ด้วย
จะได้คู่ด้วยเหรอ
ใครโสดได้คู่
สุดท้ายครับอาจารย์
มีน
มีน